เอา สวัสดี EP ที่ 3 ครับพี่น้อง ครับผม อยู่กับผมบ่าวเนส รถดั้มเมืองโย้ยครับ มื้อนี้นี่ก็มีรถเข้ามาเพิ่มอีกสองคันครับผม มื้อวานนี้เพิ่มเข้ามาคันหนึ่งครับผม มื้อนี้เพิ่มเข้ามาก็สิเป็นโคมัตสุครับ PC 200 CE แล้วก็มี XCMG อยู่ในโซนพุ้นครับ เป็น XCMG ครับ มื้อนี้เข้ามาสองคัน โดยรวมสรุปแล้วในหนองนี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 นะครับ รถก็ได้เข้ามาฮอดห้าคันแล้วครับ รถแมคโคร มาที่นี่ก็รอแค่สั่งวิ่งดินครับ ในส่วนนี้ก็แยกทีมเลยครับ ก็มีมาลงมาเหวี่ยงดินครับผม กับอีกสองตัวก็เบิกป่าไปเรื่อย เบิกจนสุดทางหลังพุ้นแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นแนวคัน แนวคันดิน ตัวหลักนี่ก็สิเป็นก้นหนอง นี่ก็ทำการเหวี่ยงขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเหวี่ยงได้สักพักถอยออกแล้วก็เอาหกล้อลงมาวิ่ง นี่ครับ แนวนี่สิขึ้นไปท่านี่เลยครับ สิขึ้นไปตรงแบบนี้เลย กับทางนี้ก็สิเฉียงไปแบบนี้ครับ โอ้ รถผู้ใดน้อ มาหาหน่อไม้บ่ครับ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งมาให้ระดับลงไป น้ำนี่ก็สิสูงกว่าระดับ สิประมาณ 70 เซนครับ ก็คือหลักแดงของเฮา เป็นหลักระดับ นี่ก็เริ่มขุดเลยครับ ทางหน้านี่ก็สิเอาออกให้มันเป็นพื้นเดียวกัน เพื่อความสวยงามเนาะ กับถอยออกเลยครับ เพราะว่าส่วนแหลมนี่นี่มันบ่ค่อยหลายปานใด เอาหกล้อลงมาแล่นก็คือสิกระเทิน <laughs> ก็เลยเหวี่ยงเอาเลยครับ เอาพาขึ้นรถครับ คุณดันเตี้ยครับ โอ้ย ดีเบิ่งในกระจกนี่ก็ว่าแม่นหล่อโพดแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งแมคโครม้างป่าทางพุ้นครับ กับรถแทรกเตอร์ พุ้นละ ไกลๆ พุ้นละ อ๋อ เสือสองโตอยู่ถ้ำเดียวกัน น่าสิบ่ค่อยได้แล้วล่ะ แต่ก็ถอยดากตามกันแล้วนี่ <laughs> นี่ก็เปลี่ยนหน้าที่กันครับ ทางนั้นลงเหวี่ยงดิน ทางนี้มาเบนคันลงต่อเลย นี่ก็เบนมาถอยดากตามกันเลย <laughs> โอ้ เอาจริงนี่ น่าสิลงให้มันเสมอพื้นกันเลยเนาะ นี่ บ่น่าขุดขึ้นมาเลยนี่ ทำไมทำเยี่ยงนั้น อันนี้แม่นเบิดเลยครับ บ่อนขุดลอก ยักษ์ใหญ่จากสองค่าย XCMG ปะทะโคมัตสุ นี่ครับ เฮาบ่มีโดรนครับ เฮาก็เลย <laughs> ต้องได้ใส่รถแมคโคร นี่เดี๋ยวพาเบิ่งโดยรอบแบบคร่าวๆ ครับ นี่ครับ เป็นหนองที่ค่อนข้างสิกว้างใหญ่ไพศาลอยู่ครับ นี่เฮาก็สิขุดไปฮอดพุ้นเลยครับ พุ้น รถฟอร์ดที่ขาวๆ พุ้นละครับ นี่ ตรงนี้นี่ก็แม่นครับ โอ้ นี่เบิ่งภาพมุมสูงนี่ แห่งกว้างใหญ่ไพศาลเลย โอ้ เป็นไงครับ เฮาบ่มีโดรน เฮาก็เลยต้องขึ้นมือแมคโครมา อันนี้นี่เป็นไฮ่นาตากล้าเขาเจ้าครับ อันนี้ นี่บ่อนที่เฮาขุดก็สิมีฮอดหลักนั่นครับ แล้วก็ฮอดพุ้น แล้วก็พุ้นครับ พุ้น เอา โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ครับผม ถ้าไผมักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเด้อ เอาครับผม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดแจ้งเตือนไว้นำครับ เดี๋ยวก็สิได้มาอัปเดตตอนต่อไปครับผม เอา สำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ